สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะคะ นาฬิการุ่น GW สามสิบสาม ตัวนี้กันนะคะ รุ่นนี้นะคะใช้งานไม่ยากนะคะ จอคมชัดนะคะ ขนาดจอประมาณ สี่สิบสอง มิลนะคะ มีเม็ดมะยมอยู่ด้านข้างนะคะ ใส่สบายนะคะ ตัวเรือนไม่หนักเกินไม่เบาเกินนะคะ ดูดีมีระดับมากๆนะคะ สีนี้คือสี rose gold นะคะ เวลาเราได้ไปนะคะ ให้เราเปิดกล่องออกมานะคะ ทำการชาร์จแบตก่อนนะคะ ตัวนี้จะยังไม่มีแบตในเครื่องนะคะ ถ้าเราทำการชาร์จแบตอยู่เนี่ยนะคะ หน้าจอนะคะ วางเอาไว้ให้ตรงจุดนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นตัวแบตเตอรี่เราจนกว่าจะเต็มนะคะ ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ พอเต็มเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรานะคะ ลองเล่นดูนะคะ ตัวนี้นะคะให้สังเกตนะคะ สายชาร์จแบตก่อน สายชาร์จแบตนะคะ จะเป็นแบบนี้ ตัวแม่เหล็กนะคะ ทองแดงตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะคะ ให้เราวางให้ตรงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางลงไปนะคะ ให้ตรงจุดกันนะคะ ทีนี้เวลาเราจะเชื่อมโทรศัพท์นะคะ กับ มือถือของเราเนี่ย ให้เราโหลดแอปพลิเคชันหนึ่งขึ้นมานะคะ ชื่อว่าแอป Fondue Pro เดี๋ยวให้ดูหน้าตาของแอปนะคะ หน้าตาของแอปนะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Fondue Pro เรามาดูกันนะคะว่าในตัวนี้เนี่ยมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะ ก่อนอื่นถ้าเราจะเปลี่ยนหน้าปัดนะคะ ทำการกดค้างนะคะ เลื่อนไปทางซ้ายหรือขวานะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าปัดนะคะ นาฬิกานะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หน้าปัดนะคะ สมมุติเราออกอันนี้เราก็กดตกลงนะคะ หลังจากนั้นลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดู ถ้าเลื่อนลงนะคะ ก็จะเป็นการแสดงนะคะ ผลของ อ่า นี่นะคะ ไฟหน้าจอถ้าเราอยากปรับขึ้นเราก็กดนะคะ หน้าจอให้มันเป็นพระอาทิตย์เต็มดวงนะคะ ลองให้มันลงมาก็จะลดลงมาลดแสงลงมานะคะ แบตเตอรี่แสดงตรงนี้นะคะ แล้วก็โหมดกลางคืนนะคะ ก็จะ ลดการรบกวนนะคะ พอเลื่อนขึ้นนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ อ่า เลื่อนไปทางนี้ก็จะเป็นโหมดของการออกกำลังกายเดินวิ่งนะคะ ปีนเขา ขับจักรยานบาสเกตบอลนะคะ เป็นรูปแบบน่ารักมากนะคะ รูปฟุตบอล รูปแบดมินตันนะคะ รูปปิงปองต่างๆนะคะ ค่าติดตั้งก็ตั้งได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งไม่ตั้งนะคะนะคะ สมมุติเราเปิดเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไปตั้งในแอปพลิเคชันได้ อย่างอันเนี้ยเปิด ห้า กิโลนะคะ เป็นเป้าหมาย ถ้ามันถึงปุ๊บ มันก็จะมีการเตือนนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะเชื่อมเวลายังไง รอโหลดแอปพลิเคชันขึ้นมาก่อนนะคะ ไปดูนะคะว่าทำอะไรได้อีกนะคะ เมนู โทรศัพท์ออก โทรศัพท์เข้าต้องเชื่อมแอปพลิเคชันก่อนนะคะ มีสมุดโทรศัพท์ต้อง sync ก่อนกับแอปพลิเคชันนะคะ กับบลูทูธ อ่า แล้วก็จะมีการ วัด บี พี เอ็ม ของเรานะคะว่าหัวใจเราเต้นเนี่ยคือเป็นยังไงบ้างปกติหรือเปล่า มีความดันเลือดนะคะ มีการวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ มีการวัด อี ซี จี เป็นรีโมทคอนโทรลกล้องถ่ายรูปในโทรศัพท์นะคะ สามารถฟังเพลงได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเปิดบลูทูธนะคะในโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะคะ เปิดขึ้นมาก่อนนะคะ เปิดบลูทูธนะคะ เสร็จปุ๊บรอนะคะ จนกว่าคำว่า Smart Watch นะคะ หรือว่า GW สามสิบสาม เนี่ยจะขึ้นมานะคะ ให้เรานะคะ หาคำว่าบลูทูธเลยนะคะ หาคำว่าบลูทูธแล้วทำการเรียกอุปกรณ์นะคะ พอเราทำการเรียกอุปกรณ์แล้วเนี่ย ก็จะเจอชื่อของ iPhone ของเรานะคะ ก็ให้เราเข้าไปจับคู่กับ iPhone ของเรานั่นเองนะคะ พอเราจับคู่กันเนี่ยนะคะ ในโทรศัพท์ของเราก็จะขึ้นมานะคะ ให้เป็นการจับคู่นะคะ เราก็กดจับคู่ได้เลยนะคะ ให้เราเชื่อมต่อบลูทูธกันนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเราจะเชื่อมข้อมูลรายชื่อนะคะ เราก็แค่กดเปิดในตัวบลูทูธนะคะ หรือจะเลิกเชื่อมต่อก็กดได้นะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะ ให้เราเข้าไปดูที่แอป Fundo บลูทูธจะขึ้นประมาณสองตัวค่ะ ให้ดู อันนี้คือเชื่อมต่อแอป เชื่อมต่อแอปกับเชื่อมต่อเครื่องนะคะ พอเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ มันก็จะให้จับคู่อีก เราก็กดจับคู่ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ลองดูซิว่าบลูทูธใช้ได้หรือยัง หาอุปกรณ์ อ่า ถ้ามือถือของเรานะคะ อยู่ไกลกับ Smart Watch Smart Watch ไม่รู้อยู่ไหน กดเลยค่ะ กดหาอุปกรณ์นะคะ ไอตัวนี้ก็จะมีเสียงนะคะว่า Smart Watch เราอยู่ไหน อ่ะ กดโอเค ให้ถ่ายรูปเราก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ลองดูอันอื่นๆนะคะ รายงานการออกกำลังกาย การวัดสุขภาพต่างๆนะคะ ก็เยอะแยะมากมายค่ะ ถ้าเราใช้แอปพลิเคชัน เราก็จะดูง่ายขึ้นเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเราจะสามารถโทรเข้าโทรออกในเครื่องนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาลองโทรออกกันนะคะ นี่นะคะ ลองโทรนะคะ เบอร์นี้แล้วกัน กดโทรออกนะคะอ่า
นะคะมันก็จะออกมาดังตรงนี้เลยนะคะ นี่โทรออกได้เลยนะคะเดี๋ยวจะลองรับสายดูนะคะ
รับสายแล้วนะคะลำโพงก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ อ่า ชัดแจ๋วนะคะ แล้วก็กดวางได้นะคะ โอเค ก็สามารถโทรไลน์โทรอะไรได้เลยนะคะ แล้วก็ อ่า สมุดโทรศัพท์นะคะ ถ้าใครจะซิงก์ก็กดซิงก์นะคะ ตัวนี้เล่นง่ายมากนะคะ ไม่ซับซ้อน พอเราซิงก์เรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นนี่มานะคะ อ่าเราก็จะมีบันทึกการโทรด้วยนะคะ ในโทรศัพท์เห็นไหมคะ อันนี้คือละเอียดมากบอกทุกเบอร์ บอกทุกเลข บอกทุกชื่อที่เรา คืออยู่ในโทรศัพท์อะตรงหมดเลยนะคะ เวลาใครรีบๆนะคะ ไม่อยากจับโทรศัพท์สามารถกดในนี้ได้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะให้แจ้งเตือนผ่าน Smart Watch นะคะ ให้แจ้งเตือนก็เข้าไปที่การแจ้งเตือนนะคะ เช่นจะให้แจ้งเตือน ไลน์ นะคะ ก็อย่าลืมเปิดอนุญาตแจ้งเตือนทุกอย่างเลย นะคะ Facebook อย่างเงี้ยค่ะ Messenger อย่างเงี้ย นะคะ เราก็เข้าไปเปิดได้ เพราะถ้าเราไม่เปิดแจ้งเตือนเนี่ย บางทีมันก็ไม่เข้ามาเหมือนกัน